เอาเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ เจ้าตัว เจ็ด ถัง เจ็ด แถว ยี่ห้อพรเจริญนะครับ เครื่องหยอดข้าวมือสอง สภาพดีเข้ามาที่ร้านสดๆร้อนๆวันนี้เลย ท่านใดสนใจเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ ติดต่อด่วนเลยนะครับ ราคานะครับเราเปิดที่ สามหมื่น กว่าบาทเอง ท่านใดสนใจรีบเลยนะครับ รีบเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ เจ็ด ถัง เจ็ด แถว มีลูกกลิ้งบดทับหลัง แถมด้วยออปชั่นตัวถังใส่ปุ๋ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ ท่านผู้ชมใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เกษตรกรท่านที่ซื้อไปนะครับ ใช้น้อยมากนะครับ ท่านใดสนใจเจ้าตัวนี้ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ เรามีรถส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้เลย เจ้าตัว ยี่ห้อพรเจริญหรือช่างคิดตัวนี้นะครับ สภาพดีมากเลยท่านใดสนใจก็รีบเลยนะครับ รีบเลยตัวนี้มีตัวเดียว ท่านใดกำลังมองหาเจ้าตัวเครื่องหยอดมือสองสภาพดี แถมออปชั่นเยอะแยะมากมาย เช่นรุ่นพรเจริญแบบนี้ก็สามารถติดต่อทางร้านเราได้เลย เราพร้อมส่งนะตัวนี้เรายังไม่ได้มาทำความสะอาดหรือมาเช็คนะครับ แต่ถ้าจะเช็คทำความสะอาดแล้วอาจจะราคาแพงกว่านี้นะครับ เราอยากให้ท่านเอาไปใช้นะครับ ราคาถูกๆ ติดต่อมาได้เลย